Premier League สุดสัปดาห์นี้มีเรื่องให้เราคุยกันเยอะเลยครับ และนี่คือการเจาะลึก 10 คำถามสำคัญ ที่บอกเลยว่าจะชี้ชะตาเกมในช่วงสุดสัปดาห์นี้กันเลยทีเดียว ต้องบอกว่าสุดสัปดาห์นี้มันไม่ใช่แค่เกมธรรมดาทั่วไปนะ แต่มันคือบททดสอบครั้งใหญ่ของหลายทีมเลยครับ และ 10 คำถามที่เรากำลังจะพูดถึงกันนี่แหละ คือตัวตัดสินอนาคตของพวกเขาใน matchweek ที่ 6 เลย คำถามพวกนี้มีตั้งแต่เรื่องของทีมยักษ์ใหญ่ที่กำลังหลังชนฝา ไปจนถึงการดวลกึ๋นกันของกุนซือ น่าสนใจมากๆครับ เอาละเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลยดีกว่า ประเด็นแรกเลยครับเรื่องของความกดดันล้วนๆ ใครกันบ้างที่ตอนนี้เก้าอี้กำลังร้อนและต้องการชัยชนะแบบสุดๆ ในสุดสัปดาห์นี้ มาดูกันครับ และถ้าพูดถึงความกดดันนะครับ ทีมแรกที่นึกถึงเลยก็คือแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองครับ คือต้องบอกว่าพวกเขาเจอกับแรงกดดันมหาศาลเลย หลังสตาร์ทฤดูกาลได้น่าผิดหวังมากๆ ดูตัวเลขนี้สิครับ 7 แต้มจาก 5 นัดแรกเท่านั้นเองนะครับ นี่คือหนึ่งในการออกสตาร์ทที่ต้องบอกว่าย่ำแย่ที่สุดของพวกเขาเลย แต่ที่มันช็อกกว่านั้นก็คือ ผลงานแบบนี้เนี่ยมันแย่ที่สุดนับตั้งแต่ฤดูกาล 2006/2007 โน่นเลยนะครับ โอ้โห นี่มันยิ่งตอกย้ำเลยว่าทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลากำลังกดดันหนักขนาดไหน แต่ในวิกฤตก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับ เพราะว่าคู่แข่งของพวกเขาก็คือเบิร์นลีย์ทีมที่ซิตี้เนี่ยเจอกัน 13 ครั้งหลังสุด ยิงไป 46 เสียแค่ 2 เองครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นเกมที่เหมาะสุดๆสำหรับการเรียกความมั่นใจกลับมาเลย ทีนี้ข้ามฝั่งมาที่ลอนดอนเหนือกันบ้าง ความกดดันก็หนักไม่แพ้กันเลยเลยครับ อาร์เซนอลมีคิวต้องเจอกับนิวคาสเซิลซึ่งเป็นเกมที่พลาดไม่ได้อีกแล้วจริง ๆ เกมนี้เดิมพันสูงปรี๊ดเลยครับ เพราะว่าถ้าอาร์เซนอลพลาดท่าแพ้ขึ้นมานะ พวกเขาอาจจะโดนลิเวอร์พูลทิ้งห่างไปไกลถึง 7 แต้มเลย ซึ่งช่องว่างขนาดนี้ในช่วงต้นฤดูกาลโอ้โห น่าเป็นห่วงมากๆครับ โอเค จากเรื่องความกดดันมาดูเรื่องของการดวลกึ๋นกันบ้างดีกว่าครับ เป็นการสู้กันของปรัชญาฟุตบอลที่แบบว่าต่างกันคนละขั้วเลย คู่นี้มันเหมือนการสู้กันระหว่างหมากรุกกับพายุทอร์นาโดเลยครับ ฝั่งหนึ่งคือเชลซีที่ค่อยๆ ต่อบอลสั้นอย่างใจเย็น เป็นระบบมากๆ ส่วนอีกฝั่งคือไบรตันที่พร้อมจะโหมบุกแบบสายฟ้าแลบ สร้างความปั่นป่วนได้ตลอดเวลา เคยสังเกตไหมครับ เวลาที่ทีมทีมหนึ่งเล่นแต่แผนเดิมๆ สไตล์เดิมๆ จนคู่แข่งจับทางได้หมดแล้ว นั่นแหละครับ เขาเรียกว่าความซ้ำซากทางแท็กติก ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าแอสตันวิลล่ากำลังเจอปัญหานี้เข้าอย่างจังเลย ขนาดตัวผู้จัดการทีมเองยังออกมายอมรับเลยนะครับว่า ทีมของเขาเนี่ยเริ่มเล่นจ่ายบอลคืนหลังมากเกินไป แล้วก็ไม่มีความคืบหน้าในการเข้าทำเลย ซึ่งนี่มันเป็นสัญญาณที่อันตรายมากๆ แล้วว่าเฮ้ยแผนนี้มันอาจจะตันแล้วหรือเปล่า แล้วพอมาดูตัวเลขนะครับ ยิ่งชัดเลย กราฟนี้โชว์ให้เห็นเลยว่า โอกาสยิงตรงกรอบของวิลล่าในฤดูกาลนี้มัน drop ลงไปแบบน่าใจหายจริง ๆ ครับ นี่คือหลักฐานชั้นดีเลยว่า ถึงเวลาต้องหาอะไรใหม่ ๆ มาใช้แล้วล่ะครับ เอาละครับ ในขณะที่บางทีมกำลังกดดัน ก็มีอีกหลายทีมที่มองว่าสุดสัปดาห์นี้แหละ คือโอกาสทองที่จะสร้างผลงานชิ้นสำคัญ ที่อาจจะเปลี่ยนทิศทางของฤดูกาลไปเลยก็ได้ และคู่นี้คือการเจอกันของ 2 ทีมที่ฟอร์มแรงสุดๆ ครับ คริสตัลพาเลซที่ไม่แพ้ใครมา 11 นัดติดแล้วนะ ต้องมาเจอกับลิเวอร์พูลที่ชนะรวดมา 5 นัดตั้งแต่เปิดฤดูกาล บอกได้คำเดียวว่าต้องมีใครคนหนึ่งที่ต้องหยุดสถิติไร้พ่ายไว้ที่เกมนี้แหละครับ แล้วมันมีเรื่องน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เหมือนเป็นอาถรรพ์เลยก็ว่าได้ คือในประวัติศาสตร์ Premier League เนี่ย มีแชมป์เก่าแค่ 2 ทีมเท่านั้นที่สตาร์ทฤดูกาลด้วยการชนะ 6 นัดรวด และรู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้ง 2 ทีมนั้นป้องกันแชมป์ได้สำเร็จครับ เพราะฉะนั้นชัยชนะนัดนี้ของลิเวอร์พูลเนี่ยมันมีความหมายมากกว่า 3 แต้มจริง ๆ ทีนี้กลับมาที่ลอนดอนเหนืออีกครั้ง แต่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีคู่หูสุดอันตรายคู่ใหม่แจ้งเกิดแล้วครับ นั่นก็คือการจับคู่กันระหว่างโมฮัมเหม็ดคูดุสกับริชาร์ลิซอนของสเปอร์ส คูดุสจ่ายให้ริชาร์ลิสันยิงไปแล้ว 3 ลูกครับ แค่นี้ก็ทำให้พวกเขากลายเป็นคู่หูที่เข้าขากันที่สุดใน Premierลีกตอนนี้เลย แล้วลองนึกภาพวูฟส์ที่ฟอร์มกำลังแย่ๆดูสิครับ งานนี้เจอของแข็งแน่นอน ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ตัวของริชาร์ลิซอนเองเนี่ยเป็นของแสลงของวูฟเลย เจอกัน 12 นัดซัดไป 6 ประตู ข้อมูลทุกอย่างมันชี้ไปทางเดียวกันหมดเลยว่าสเปอร์ดูเหนือกว่าแบบชัดเจนจริง ๆ โอเค ทีนี้เรามาสรุปกันดีกว่าว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเนี่ย สุดสัปดาห์นี้มันมีอะไรเป็นเดิมพันกันแน่ สุดสัปดาห์นี้มันอาจจะ 1. ทำให้ช่องว่างในการลุ้นแชมป์มันถ่างออกไปอีก 2. อาจจะเป็นตัวตัดสินอนาคตของกุนซือบางคน 3. เป็นบทพิสูจน์ว่าแท็กติกใหม่ๆที่เอามาใช้มัน work จริงไหม หรืออาจจะเป็นเหมือนการจุดไฟความหวังให้กับทีมที่กำลังมอดดับไปแล้วก็ได้ครับ สุดท้ายแล้วพอถึงวันจันทร์ ทีมไหนกันที่จะตอบคำถามสำคัญของตัวเองได้สำเร็จ แล้วทีมไหนที่จะเจอกับคำถามใหม่ที่ยากยิ่งกว่าเดิม เป็นเรื่องที่ต้องติดตามดูกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ